เอาละครับ กลับมาที่ Among Us อีกแล้วนะครับผม อันนี้ผมจะเสียงเบาหน่อยครับ เพราะตอนนี้เวลาดึกแล้วนะครับผม ก็คุณลืมบอกไว้ในคลิปหลายๆคลิปของ Among Us ครับผมว่าแพ้ชนะไม่สำคัญสำคัญที่ความสนุกที่เราเล่นอยู่แล้ว แพ้ชนะเราไม่สำคัญ เพราะยังไงเกมนี้ก็ไม่มีอะไรให้เก็บ และอย่างหนึ่งผมช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา ช่องสปอร์ต เน็ตเหมือนเดิมเลยไม่เปลี่ยนเลยเน็ตเรา อาจจะช้านิดนึงนะครับผมเพราะมันดึกแล้ว นี่แป๊บเดียวก็รู้ซะแล้ว ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยปะโถ นึกว่าเอเชียจะดีก็ไม่ได้ดีเท่าสหรัฐเลยนี่ไม่ได้ดีเท่าอังกฤษด้วยซ้ำ เซิร์ฟเวอร์สามคนแล้วกันเผื่อคนหนึ่งเขาเล่นอยู่ มาแล้วเอาว้าตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เอาเอาเอาเดินเองเฉยเอาโอ้ยโอ้ยโทรศัพท์อย่าอย่าอย่า จะมาอัดคลิป แล้วเขาไปหมวกนี้มาจากไหนอะ หมวกหมวกฟักทองอะ หมวกฟักทองมันไม่มีไม่ใช่หรอ เนี่ย ไม่มี ของใส่ Among Us ของเขายังไม่ได้อัปเดตก็เลยมีหมวกอันนี้อยู่ แต่ผมไม่มีแล้วครับเพราะผมอัปเดตเกมเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าหมวกไอชีสอันนี้ผมยังไม่มีเลยอะ อยากได้บ้างจัง มาเริ่มเกม เราจะรีเสียงปิดไปแล้วครับผมเพราะมันดึกแล้ว คนออกไหมเนี่ยเห็นมืดเกิน มืดเห็นหน้าผมเลย โอ้โอ้ อาจจะนานนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเน็ตผมช้า อาจจะมีคนหลุดด้วย เพิ่มเสียงหน่อย ให้ได้ยิน นานจังเนี่ย ฮัลโหลเกมอยู่ไหม ฮัลโหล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  มาแล้ว โอเค ผมอาจจะพูดเสียงเบาๆนะผมอาจจะไม่เหมือนคลิปที่ผมรีวิว mod ไปนะผมใช่ดิรีวิว bug ไปนะผม ผมช่วยสอบทำ bug นะผมเพราะว่ามันดึกแล้วที่ผมทำ bug นั้นคือตอนเช้านะผม เอาไปที่ห้องล้างลูกเรือหรือห้องอาบน้ำ ล้างลูกเรืออาบน้ำน่าจะอาบน้ำโอ้ reactor อาบน้ำก่อน ล้างตัวก่อนไป ก็เป็น impostor มาเลือดเต็มตัวเลย ตอนนี้เรา ปัก เป็น impostor เดี๋ยวเราตาย ก็ต้องไปหายโรงพยาบาล ไม่ต้องกลัวนะครับผมเพราะว่าชีวิตจริงเนี่ยยังไงเราก็ตายอยู่ แต่ผมไม่รู้นะครับว่าใครบาปหนาหรือบาปไม่หนา ทำจริงไม่ได้สีฟ้าโอ้โหแล้วมันอยู่นู่นนะ จะไปยังไง ระแวงมากครับ ระแวงอะ ระแวงสีฟ้ามากๆเลย ผมกลัวมันฆ่าสีน้ำตาล ถ้าเกิดผมเจอศพผมจะ report ดี ทันไหมเนี่ย เฮ้ยขอให้ทันนะไม่ใช่ว่าเกมแรกมาแพ้นะ ที่ผมบอกนะครับผมแพ้ชนะไม่สำคัญนะครับผม ที่เรายูทูบเบอร์หลายคนเรียกนะครับผมแพ้ชนะไม่สำคัญสำคัญที่เราชอบทำสิ่งที่เราเป็นอยู่แล้ว อ๋อเดี๋ยวเราต้องไปข้างบนพอดีเลย ไหนๆเราก็มาตรงนี้แหละ ปีนเลยละกัน มันตามมาหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหมันตามด้วยมันตามแสดงว่าเราจะฆ่าเราแน่นอนไปแล้วไปแล้วหนีหนีหนี หนีก่อนกลัวมันฆ่าเอ้ย แปลกๆมันจะฆ่าเราปะเนี่ย กลัว เออไป ผมจะไปที่ด้านล่างไปที่ห้องไฟ ไม่ใช่เป็น quest อันนั้นอีกนะ รูดโอ้ยขาไฟไหม้แล้วมึงเนี่ย ประตูไม่เปิดพอดีเอาโค quest ด้วย quest ที่ผมว่าจะทำไม่เป็น ไม่ได้ทำอีก กดแล้วกดพลาดแค่อันเดียวนะโหมันพังหมดเลยเนี่ยหมดแล้วต้องทำใหม่เอา ไม่ กดพลาด ว้าฉันเหนื่อยเออตายทำยากจัง quest นี้ โอ้ my god โอเคงั้นกูจะไม่ได้ซะละ ทำไมมันไฟมันไม่เปิดสักทีเลย ต้องทำไฟเอาเองแล้วใช่ไหม หรือว่าจะมีศพแถวๆนี้ มี impostor ไหนเนี่ย ต้องมีนี่จบข่าว ฆาตกรอยู่ไหน ไม่น่าจะมี เจบเจบเจบ โอ้โหต้องไปข้างบนแล้วกับท้ายยานไปข้างบนก่อนแล้วกันทางใกล้เดี๋ยว เขียวฆ่าผมแน่มาฆ่าผมแน่มาฆ่าผมแน่ผมเชื่อมั่น เอ้าไม่ สีอะไรอ่ะกดสีน้ำตาลตาจะได้สุภาพเป็น ตอนแรกก็สีน้ำตาล โอเค ไม่เสียอะไรกับเราบ้างอะเราลองไปกดปุ่ม report ก่อน ตุ้นใครโดนฆ่าแล้ว ปีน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  ผมจะมากดปุ่มแล้วครับผม อ้าวมีศพพอดีเลยสีส้มตายโอ้โห ล่อไปแล้วโอ้โหหกคนโอ้ยสีน้ำตาลก็ไปแล้ว สีฟ้าแน่นอนเลย สีขาวก็ไปโอ้โหทีเดียวหกคนรวดเลยเหรอ เรามีเสียงเงินเป็นเพื่อนอยู่กับพยาน อันนี้สีส้มพูดไว้พูดพูดพูดผิดช่างงั้นอะ อันนี้สีส้มพูดไว้ก่อนเขาจะไป อะไรนะ อะไรผมอ่านไม่ออกอันนี้เซิร์ฟเอเชียนะผมไม่ใช่เซิร์ฟอังกฤษ เลยอ่านไม่ออก แต่ภาษาอังกฤษบางอันผมก็อ่านไม่ออก ผมบอกสีฟ้าแล้วกัน รู้สึกสงสัยมันอะเพราะตอนแรกอยู่กับสีน้ำตาล แพ้ชนะไม่สำคัญนะผมผมเตือนไปแล้วนะแพ้ชนะไม่สำคัญเลยเลย ดีนะผมไม่ได้เลือกสองคนไม่งั้นคงแพ้ตั้งแต่ แต่หกคนตายไปแล้วแหละ โอ้ย impostor สองคนอะสองคนก็แพ้แล้วถ้าเกิดเหลือสองคนนะสำหรับ crewmate ถ้าเกิดคนเดียวก็ต้องเหลือให้ให้เหลือคนเดียวเหมือนกัน ห้ามเหลือสามคนไม่งั้นก็จะยังไม่ได้จบ อันนี้ผมบอกความรู้ไปเบื้องต้นด้วยเลยกันนะครับผม บางส่วน Who ไลหรือ is อะไรสักอย่าง The Imposter เครื่องหมายคำถาม ก็น่าจะหมายถึงใครคือ Imposter อะไรอ่ะ ชื่อใครกันเนี่ย ชื่อผมหรือเปล่า หรือว่าเขียวหรือว่าน้ำเงิน ผมไม่รู้อ่ะสีน้ำน่าจะไม่ใช่สีน้ำเงินเพราะมันคงไม่ได้บอกชื่อตัวเองไง น่าจะไม่บอกชื่อตัวเองมั้ง อันนี้ผมดูหนังกับยายอยู่นะครับผม อ้าวสีเขียวไม่โหวตอ่ะ สีเขียวน่าจะค้างไหมหรือว่ากดโหวตไม่ได้หรือว่าอาจจะมีบั๊กที่เหมือน Thanks for watching เป็นที่บอกว่าไม่ได้ไปที่โต๊ะประชุมด้วย นั่นอาจจะไม่ได้ไปที่โต๊ะประชุมด้วยก็เลยไม่ได้โหวตอาจจะได้โหวต skip อย่างเดียว สี่สามสองหนึ่งศูนย์ อ๋อโหวตสีฟ้ากับอ๋อสีฟ้าโหวตผมนั่นไงผมคิดว่ามันเป็นแน่นอนมันโหวตผมโดยที่ไม่มีเหตุผลอะไรเลยไปซะ ไม่ใช่เหรอ โอ้โห เราต้องไปพื้นที่ที่ใกล้สุดเพื่อที่จะไปกดปุ่มโหวต ไปข้างบนโอ้โหไฟปิดอีก อืมกลัว ซ่อนดีกว่า นี่เสียงอะไรบางอย่าง ลืมดูผมว่ามันไม่ใช่เหล็ก ทำไมมีสีอื่นแถวนี้นะ เก็บไว้ที่ ขึ้นไปเออกดเลย น้ำเงินละบรัว ไม่รู้เขียว ผมลองครั้งสุดท้ายแล้วกดปุ่มไม่ได้ต้องเขียนชื่อ อ่านี่ ชื่อนะฮะนี่สีนี้ อ่าสีน้ำเงินโหวตแล้ว ถ้าเกิดไม่ใช่นี่คือผมจบเกม นี่สีเขียวมันก็โหวตตามผมนะ หรือว่ามันไปไม่ทันละถ้าเกิดไม่ใช่คือ จบข่าว อ่า ผมไปชื่อสีน้ำเงินได้ไงเนี่ย ในที่สุดเราก็ชนะ ผมมันจะเล่นแค่สองผมจะเล่นแค่ ประมาณสักสองสักรอบเดียวพอนะผมเพราะว่าผมต้องนี่ผมต้องทำอย่างอื่นด้วยแล้วตัดต่อด้วยแต่วันนี้ผมจะจะไม่ตัดต่อเพราะว่าผมต้องรีบนอน นะครับผมขอแค่นี้นะผมบ๊ายบายก็นานกันนะกว่าจะจบเกมได้ โอ้โห ผมจะปิดคลิปได้ โอเคครับบ๊ายบาย